โอ้ยตรงนี้มีคนตีกันอยู่เราต้องเข้า safe zone ให้เร็วที่สุด ดึบดึบดึบโอเค อยากได้ที่หาผลจังเลยโอ้ Robux ไม่พออีกแล้วไม่เคยพอเลยตั้งแต่ทำช่องมาผมขอแนะนำลาวาบัคแบบ configure เกมทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมายลิงก์สอนเติม Robux ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับในเกม Roblox ครับที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ part ที่เท่าไหร่วะ200 กว่าละมาไกลมากเลยเนี่ยคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการสุ่มผลปีศาจกันโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มผลแล้วก็แจกคือมันบินช้ามากเลยอ่ะ เราจะสุ่มผลนะครับแล้วก็แจกผลนะครับผมจำไม่ได้ว่ากี่ผลนะผมจะตั้งไว้5ผลแล้วกัน ผมจำไม่ได้ว่ารหัสเนี่ยมีถึง5รหัสหรือเปล่า นะครับก็5ผลแล้วแหละประมาณ5ผล โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่เกาะสุ่มกันดีกว่านะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะทำในคลิปนี้ก็คือ ผมอยากลองพิมพ์สวัสดีครับด้วยยศยูทูบเบอร์อีกรอบว่าจะมีใคร จะมาฆ่าผมหรือเปล่านะครับแบบคือมี ในอัปเดตที่แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดฆ่ายูทูบเบอร์เนี่ยบางคนน่ะจะได้ reward นะครับแต่ว่าของผมจะไม่มี reward นะผมไม่ได้ไปคุยกับเขาเพื่อเอา reward นะครับก็จะรู้จักอะไรผมหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันดีกว่าเดี๋ยวเราก็รอแชทไปนะครับ ตอนนี้มีคนพิมพ์ว่ายูทูบเบอร์นะ แค่นั้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการ สุ่มผลกันดีกว่ามา ได้ผลอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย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  ผมดีเนี่ยอยู่ใน safe zone โอ้ดีนะอยู่ใน safe zone เมื่อกี้ไม่งั้นผมโดนฆ่า มา ปุ๊บ โอ้ ทำไมรหัสหลักมันไม่เคยได้ผลดีๆกับชาวบ้านชาวเมืองกับเขาเลยผมอยากรู้จริงๆเลยคือ หลายคลิปแล้ว bomb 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 สปริง spike bomb สปริง spike เป็นไร เป็นอะไร bomb สปริง spike bomb สปริง spike อยู่นั่นน่ะวนไปวนมาอยู่เนี่ยเพื่ออะไรฮะ อยากรู้ว่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปอีกรหัสกันดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันในที่รหัสที่2นะครับรหัส Real Zero Ghost นะครับรหัสนี้ยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับยังไม่ได้ฟาร์มนะเป็นรหัสที่ผมได้ซื้อพลสายฟ้าไปในคลิปที่แล้วนะครับ
Okay.
โอเคเอ้ยเราไปจะรับ quest ดิ มาสุ่มผลกัน มา รหัสนี้ขอดีๆ smoke ดีไหม กระจอกว่ะไม่น่ามีใครอยากได้เลยผลควันอะ ผลมันกระจอกมากอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม drop ไว้ละกันผม drop ไว้ตรงแถวๆที่สุ่มผลดีกว่าเพื่อแบบว่ามีพวกแบบว่าอยากจะได้ผลใหม่มาสุ่มผลนะครับเขาจะได้แบบสนใจผลควันก็เก็บไปเลยอะไรแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการวางไว้ข้างบนได้ละโอเคครับเดี๋ยวเราไปรหัสต่อไปกันเลยรหัสที่3ตอนนี้เราอยู่ในหน้าร้านโชโคสโตนะครับนี่นะครับผมจะพามาดูบริการของทางร้านนะครับบริการกดขนปีศาจนะครับบริการกดเพชรใน All Star บริการรับฟาร์ม Blox Fruits King Peach บริการรับทำผลตื่นบริการรับทำไก่ตันนะครับไก่ตันนี่มีขายบ่อยมากเลยนะสำหรับ ร้านนี้นะครับ ก็ร้านนี้นะครับที่ผมได้ทำการซื้อผลสายฟ้าไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ไม่รู้คลิปไหนนะที่ผมจะมาทำการซื้อ แบบซื้อ Robux ให้ดู นะครับก็ตอนนี้นะครับทางเพจนะครับมีกิจกรรม ก็คือนี่นะเขาได้บอกไปว่าย้ายเวลาแจกมาเป็นพรุ่งนี้ตอน 2 ทุ่มเลยดีไหม มีคนบอกดีเยอะมากครับมีคนบอกดีอย่าลืมร่วมกิจกรรมนะครับตามไปที่ต้นโพสต์ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนไปหาต้นโพสต์ก่อนนี่ต้นโพสต์นะครับ กิจกรรมฉลองยอดไลค์เพจครบ 13,000 ไลค์จะได้จัดกิจกรรมแจกเงินจำนวน300 บาท10 ท่านมูลค่าถึง 3,000 บาท ก็คือแจกเงิน300เนี่ย10 คน แล้วแบบคนร่วมรายการ400 กว่า เฮ้ยถ้าเกิดเอาจริงๆอ่ะถ้าได้เงิน300นี้ไปอ่ะ เติม Robux ได้เยอะเหมือนกันนะได้เป็นพันเลยนะ ขั้นตอนการร่วมกิจกรรมนะครับ1กดไลค์เพจผมกดไลค์แล้วนะ แชร์โพสต์นี้ไปยัง2กลุ่มที่เกี่ยวกับ Roblox แท็กเพื่อนที่เล่นเกมนี้2คนและลงหลักฐานการไลค์การแชร์ใต้โพสต์ได้เลยงับ โอเคเดี๋ยวเราทำให้ดูนะว่ามันเล่นยังไงนะครับ กดไลค์เรียบร้อยกดแชร์โพสต์นี้ไปยัง2กลุ่มที่เกี่ยวกับ Roblox นะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดแชร์ให้ดูเลยนะ แชร์ไปยังกลุ่มตรงนี้ โอเคแล้วก็แชร์ไปกลุ่ม Roblox นะครับสักกลุ่มหนึ่งพิมพ์ไป Roblox นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ไปที่ Roblox Dragon Ball Thailand Community นะครับ เป็นของผมเอง นะครับทำการโพสต์ นะครับโพสต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ1โพสต์นะครับกดแชร์ไปแชร์ไปยังกลุ่ม พิมพ์เหมือนเดิม Roblox เรามาที่Roblox Thailand Community แล้วกันโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการเสร็จเงื่อนไขแล้วนะครับ2เงื่อนไขนะครับแท็กเพื่อนที่เล่นเกมนี้2คนและลงหลักฐานการไลค์การแชร์ใต้โพสต์ได้เลยครับ จับผู้โชคดีภายในวันที่7 เมษายนโอเคเดี๋ยวเราแท็กเพื่อน2คนแล้วกัน เป็นเพื่อนผมเนาะ เว็บ แล้วก็อีกคนนึงเป็นคนนี้ ปอน ใช่ป่ะคนนี้ มันมี2เฟซเหรอ แล้วก็กด ปึ๊บ เรากดมาแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะทำการใส่รูปนะครับใส่เอาเฮ้ยเม้นผมหายไปไหนอะ อยู่นี่ เดี๋ยวจะทำการใส่รูปนะครับใส่รูป แนบรูปภาพนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการลงครบแล้วนะครับ3อย่าง นะตัวนี้เรียบร้อยแล้วครบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะบริการทางร้านเนี่ยมีหลายอย่างนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะสามารถมากดซื้อกันได้นะผมเคยสอนเติมไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนเติมอีก นะครับโอเคนะครับก็เราไปดูคลิปกันต่อดีกว่าปะ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ในรหัสที่3นะครับแต่งตัวแบบนี้เหรอ เฮ้ยเขาแต่งตัวอย่างนี้เหรอผมจำได้ว่ารหัสนี้มันแต่งตัวแบบนี้ เจ้าของรหัสน่าจะเปลี่ยนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มผลแจกกันดีกว่าอันนี้ถ้าเกิดใครติดตามมานานจะรู้นะครับว่านี่คือรหัสพีทสมาย1นั่นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันเถอะโอ้ยตรงนี้มีคนตีกันอยู่เราต้องเข้า safe zone ให้เร็วที่สุด ดึบดึบดึบโอเค เราเข้ามาใน safe zone แล้วเรามาสุ่มผลกันผลที่3มา ขอผลแรรอบนี้มา ปึ๊บ โอ้สมโมอีกแล้ว มันได้ผลแต่ผลกากๆเว้ยมันเลยไม่มีใครเอาอ่ะเดี๋ยวผมใส่ไว้ในช่องแล้วกัน เอ้ยใส่เข้าไปในช่องดิ เอ้ยไม่เข้าช่องวะ เฮ้ย มันนึงมัน ไม่เข้าช่องอ่ะฮึบ อ่ะตรงกลางนี่เลยเอ้ยไม่เอาอ่ะอยากเข้าไว้ตรงข้างบนนี้ได้ไหมปึ๊บ เออช่างมันแล้วกัน โอเคครับรหัสนี้ก็ได้ผลเกลือเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปรหัสที่3ไป เอ้ยไม่ใช่รหัสที่3รหัสที่4โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันในที่รหัสที่4นะครับ รหัสนี้มีผลมังกรด้วยว่ะ โอเครหัสนี้มีค่าหัว 11.1 ล้าน โอ้โหเยอะมากรหัสนี้ เขาคุยอะไรเนี่ยเอาผลไว้ผลนี้ฟาร์มดีนะเอาครับขอบคุณครับโลเกีย ผมจะไปให้ผลใครเดี๋ยวผมต้องระมัดระวังไม่ให้รหัสนี้เสียค่าหัวเนื่องจากมันไม่ใช่รหัสผม เดี๋ยวเขาบอกไอ้เบกมึงทำค่าหัวกูหาย โอเคเรามาที่สุ่มผลเฮ้ยที่สุ่มผลที่นี่มันไม่นี่เหรอวะมันไม่มีแบบ ชิบหายละต้องรีบสุ่มต้องรีบสุ่ม เชี่ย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  คือผมไม่พร้อมสู้อ่ะตอนนี้ได้ผลฮะ โอ้ยได้ผลสไปซ์เหรอวะ เฮ้ย4ผลแล้วยังไม่มีผลดีเลยใครเขาจะเอาจะไปแจกใครได้วะกูอยากรู้ว่ะ โอเคครับเราไปต่อเลยดีกว่ารหัสที่5โอเคครับเราอยู่กันในที่รหัสสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราบินไปแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยนะครับเราจะไม่พูดเยอะแล้วอันนี้นะครับ แม่งเกลือ ผลควันนับเป็นผลเกลือไหมแต่สำหรับผมอะผมคิดว่ามันยังเป็นผลเกลืออยู่นะเว้ย มันเป็นผลโลเกียที่กากที่สุดในเกมเนี้ย คือเอาจริงๆอะผมว่าที่สุ่มผลที่โลกเก่าอะควรจะเป็นแบบ safe zone ด้วยนะการแบบสุ่มผลแล้วโดนฆ่า อันนี้ที่ผมแนะนำไปทาง Roblox เดี๋ยวทาง Blox Fruits โอ เคมา แม็กมาอีกแล้วคุยเอ้ยพูดอะไรเนี่ย แม็กมาอีกแล้ว เอาไหม เฮ้ยมันเซิร์ฟเดิมปะเนี่ยผลควันปะเนี่ย เฮ้ยนี่มันเซิร์ฟเดิมปะวะเซิร์ฟที่ผมเคย drop ผลทิ้งไว้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่รู้อะ ถ้าใช่ยังไม่โคตรบังเอิญเลย โอเคครับสรุปเลยนะครับเราได้ผลไม่ดีปะวะแมกมาประมาณ ไม่ถึงล้านประมาณ800,000มันก็งั้นๆอ่ะมันก็ไม่ได้ผลดีอยู่ดีอะคืออะไรวะ ฮะ ตีไม่ได้ โอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับร้านโชโคสโตด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปกับผมเกลือยุคคลิปเลยอะไรวะน่าเบื่อวะเฮ้ยปัง